ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออุทุมพรพิสัย ภายใต้การนำของท่านผอ.ทัชเวช จำปาเทศ พร้อมด้วยบุคลากรทั้งหมด 29 คน มีข้าราชการครู 1 คน บรรณารักษ์ 1 คน ครูอาสาสมัครกศน. 4 คน ครูกศน.ตำบล 19 คน และครูศูนย์การเรียนชุมชน 3 คน ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการสถานศึกษาอีก 8 ท่าน มีกศน.ตำบลทั้งหมด 19 แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชน 4 แห่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ งานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีนักศึกษาในระดับประถมจำนวน 87 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 594 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 835 คน รวมทั้งสิ้น 1,516 คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการจัดการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ การใช้งานระบบบริหารการเรียนการสอน LMS โครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ด้านการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ และการทำชายโชว์ประจำปีภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 Nnet มีค่าคะแนนเฉลี่ย 40.69 คะแนนสูงกว่าค่าเป้าหมายขั้นสูง นวัตกรรมเด่นการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีโครงการพัฒนาบุคลากรด้วยการจัดการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ การใช้งานระบบการบริหารจัดการการเรียนการสอนออนไลน์ NFE LMS สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีคุณธรรมจริยธรรม สามารถใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและมีความสุขในปัจจุบันในการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ในยุคโควิด-19 งานจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อุทุมพรพิสัย ได้จัดโครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน และโครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ มีนวัตกรรมเด่นคือ การจัดกิจกรรมการหลักสูตรการย้อมผ้าสีมะเดื่อ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านผอ.ทัชเวช จำปาเทศ ให้มีแนวคิดที่จะนำเปลือก ใบ หรือว่าชิ้นส่วนของต้นมะเดื่อมาใช้ในการย้อมผ้า
ที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของอำเภออุทุมพรพิสัย เป็นการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ของผ้าพื้นเมือง จากสีต้นมะเดื่อของจังหวัดศรีสะเกษ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้ดำเนินการในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน และจัดกิจกรรมเชิงรุกในช่วงยุคโควิด ซึ่งในยุคดิจิตอลก็มาแรง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านออนไลน์ จึงเป็นสิ่งสำคัญภายใต้โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ได้จัดกิจกรรมหลักสูตรดิจิตอลลิเทอราซีและหลักสูตรดิจิตอลอีคอมเมิร์ซ เปิดเพจเพื่อขายสินค้าผ่านออนไลน์
การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กศน.อำเภออุทุมพรพิสัย ได้ส่งเสริมให้กศน.ตำบลทุกแห่งจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในเรื่องของการพัฒนาวิชาการ พัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมลูกเสือและกิจกรรมยุวกาชาด กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมกีฬาและส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และเสริมสร้างความสามารถพิเศษ